มานี่นี่มมมานี่มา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 คุณยดหยุดดหยุดยดมดยดชาาอะไร้ิคุณเห็นมคุณคุณอะไรอ่ะเดี๋ยวมายุ่งเรื่องของผัวเมียด้วยจะไปไหนก็ไปเฮ้ยอันนี้มึงมันตูดีคุณจะไปไหน คุณมามานี่<ป>มาบอกให้มาไปทำกับกูแบบนี้ใช่ไหมยอยู่เดีเ๋ยวนี้ทำอะไระอ่ะเฮ้ย,ยทำไมกูจะทำไม่ได้วะคุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายคนอื่นมันผิดกฎหมายรู้ไหมแล้วนี่เขาเป็นผู้หญิงเขาสู้คุณไม่ได้อยู่แล้วคนไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเขาเข้าใจไหมนี่เมียนายเหรอไม่ใช่ คนคะทำไมถึงยอมให้เขาตบล่ะคะนี่คนหูุผู้ชายคนนี้สิมันทำร้ายผู้หญิงอ่ะตบหน้าเขานะตบแรงมากด้วยก็ดูนี่สิเลือดออกเต็มไปหมดเลยก็นี่มันเมียกูถึงเป็นเมียคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเขาเขาเป็นคนเท่าเท่ากันกับคุณทุกคนมีสิทธิ์ถึงแม้ว่าจะเป็นเมียคุณก็ตามกูจะตบจะตีเมียมันก็เรื่องของกูแล้วมึงกมาเสือกอะไรด้วยอีนี่พูดกันดีดี อยา่าโวยวายแกไม่มีสิทธิ์ไปตกเมียอย่างที่เขาบอกมันถูกแล้วแล้วานายจะเอาอยัางไงฉันไม่อยากมีเรื่องมันเสียเวลาดีแล้วก็ไม่ต้องมาเสือกเรื่องผัวเมียกูจะตบมันให้มากกว่านี้อีกมันนีไม่มีชู้กูไปตามมันกลับมาเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกูจะเอาให้ปางตายเลยมึงถึงเขาจะมีชู<อ>้คุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเขาใช่แกไม่มีสิทธิ์สิ่งที่แกทําได้คือไปฟ้องยา่ากูไม่ฟ้อง กูไม่ได้แต่งกับมันกูไม่มีทะเบียนเว้ยงั้นก็เลิกกันไปแยกย้ายก็ปล่อยเขาไปสิกูไม่ใช่ควายที่จะยอมให้มันมาสวมเขาไม่มีใครยอมหรอกเว้ยฉันจะพามีอาแกไปที่เขาไปมีคนอื่นเพราะเขาไม่ได้รักแกแล้วทำไมพูดมาหมาแบบนี้วะพูดกับหมาก็ต้องพูดมาหมาแบบนี้แหละเฮ้